เปิดทรัพย์ เปิดบารมี
ร่ำรวยเงินทองทุกๆ คน
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพิฆเนศบรมครูแห่งศาสตร์และศิลป์ทั้งปวง เทพเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยเมตตา ผู้เปลี่ยนความขัดข้องให้เป็นความราบรื่น ด้วยตำนานแห่งความกตัญญูและสติปัญญาอันเป็นเลิศของพระองค์ ที่ได้รับการยกย่องจากทั่วทั้งสามโลก ขออานุภาพแห่งพระองค์ โปรดปัดเป่าความมัวหมองและอุปสรรคเบื้องหน้าของข้าพเจ้าให้มลายสิ้นไป เพื่อให้การงานและการกระทำของข้าพเจ้าสำเร็จลุล่วงดั่งใจหวังด้วยเถิด
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho.
Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho. โอมพระพิฆเนศวร siddhi prasiddhi me mahālābho.
ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ โอมพระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ โอมพระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ โอมพระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ข้าแด่องค์พระพิฆเนศ ผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ ขอพระองค์ทรงเปิดทาง เปิดทิศ เปิดขุมทรัพย์ เปิดโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้การค้าขายหรือธุรกิจของข้าพเจ้าจงเจริญรุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่อง มีกำไรมหาศาล เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ดุจสายน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้ง ขอให้ข้าพเจ้ามีกินมีใช้ไม่ขัดสน และสามารถสร้างฐานะให้มั่นคงยั่งยืนสืบต่อไปด้วยเทอญ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปเปิดทรัพย์ของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจช่องเราไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยเสริมโชคลาภและเปิดทรัพย์ให้กับคุณทุกวันครับ